สนับสนุนรายการโดย น้ำพริกสูตรพิเศษจากพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน มีน้ำพริกหมูกระจก น้ำพริกหมูกระจกหม่าล่า น้ำพริกเบคอน และเราภูมิใจนำเสนอสองสูตรใหม่ น้ำพริกคางกุ้ง น้ำพริกเห็ดต้มยำ ทานกับอะไรก็อร่อย อร่อยถูกปาก แซ่บซี้ด ถูกใจยิ่งกว่าเดิม ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ inbox เฟซบุ๊ก เนตร ธนัทพงศ์ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ห้า หก หก สาม ห้า เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ห้า หก หก สาม ห้า
พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออ น้อง ลืมพี่ใช่ไหมวันนี้
ขอโทษทีค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ เออนะ คิวทอง
พี่เนทได้ยินชัดไหมคะ
ได้ยินชัดฮะ อ่านะเสียงดังกว่านี้อีกนิดนึงก็ดีเนาะแต่ก็พอได้อยู่ตอนนี้นะ
โอเคค่ะ จอดรถอยู่ข้างถนนแล้วค่ะ
เออ เอาโอ้โหเหรอฮะ
พอดี มาธุระกับเพื่อนนิดหน่อยค่ะ
เออ
ก็เลยลืมเวลาเลย
ไหวไหมไหวไหม
ได้เลยค่ะ
อยู่ในที่ที่โอเคเนาะ
โอเคค่ะ
โอเคน้องอวนอ่ะเราไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ห้องเรียนนี้ผีอยู่เรื่องนี้เป็นยังไงน้องอวนเชิญเลยครับ
ค่ะ ก็สวัสดีพี่นี่ แล้วก็สวัสดีแฟนรายการด้วยนะคะ ก็คือเรื่องเนี้ยค่ะ เอ่อ นึก นึก นึกไปเนาะว่าเคยมีประสบการณ์ตอนที่เรียนมัธยม
อืม
อืม ก็เป็นโรงเรียนที่ ที่ ที่อวนเข้าไปเรียนเนี่ย ก็ตั้งแต่มหนึ่งถึงมหกเลย
ครับ
ก็เรียกได้ว่าวีรกรรมเยอะนิดนึงแต่วันแรกที่
อืม
ที่เหยียบเข้าโรงเรียนเนี่ย เรารู้สึกถึงความขลัง แล้วเราก็อยากเรียนที่นี่นะ คือเราสอบติดที่อื่นเนี่ย แต่เราไม่ไป อยู่ดีมันก็อยากเรียนที่นี่
อืม
เพราะรู้สึกว่าที่นี่ดูคลาสสิกอะ ดูขลัง ก็เป็นโรงเรียนหญิงล้วนแห่งหนึ่งเนาะ ในกรุงเทพ
อืมอืม
ก็พอตั้งแต่เข้าไปเนี่ย พอเราได้เข้าไปเรียนรู้ ก็เลยได้รู้ว่าจริงๆแล้วโรงเรียนเราเนี่ยเคยเป็นวังเก่า
อืม
เป็นวังเก่าที่
ครับ
เอ่อ ท่านขุนท่านหนึ่งท่านประธานให้เป็นโรงเรียนหญิงแรกในประเทศไทย
อ๋อ
เราโหภูมิใจมากพี่เนตร แต่เราก็แค่รู้สึกถึงว่า เออ ตึก ตึกเรียนบางตึกเนี่ย ลักษณะของตึกเนี่ย ด้านบนยังจะมีในส่วนของไม้อยู่
ครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีตึกโซนที่เป็นตึกใหม่เนี่ยก็จะเป็นปูน เราเราเรารู้ได้ถึงว่าโรงเรียนเนี้ยมันมันดูมีอะไรอ่ะ
อืม
แล้วแล้วพอตั้งแต่เข้าไปเนี่ย ประสบการณ์ที่ได้เจอเนี่ย คือเราก็แค่รู้สึกว่ามันจะมีจุดตรงใต้ตึกอะค่ะ เวลาเราเดินผ่านอะไรต่างๆ เนี่ยเขาจะมีเว้นวงกลมไว้ใครเหยียบนะ จะไม่เอ็นจะเอ็นไม่ติดจะเรียนไม่จบ
เออ
เราก็จะเหมือนเป็นความเชื่อที่รุ่นพี่บอกบอกกันมา
ครับ
ก็อวนไม่เคยเข้าไปเหยียบในวงกลมเลยจนจบม หกเลยนะ อันเนี้ย แล้วก็ตั้งแต่ออกมาพอถามรุ่นน้องรุ่นน้องก็ไม่มีใครเหยียบเหมือนกัน
อืม
ก็เหมือนเป็นความเชื่อของพี่ๆส่งต่อกันมา แต่ด้วยช่วงที่เราขึ้นมสองมีช่วงหนึ่งคือเริ่มแสบแล้วเนตร
อืม
ช่วงนั้น <laughs> ถ้าบอกก็คือรู้อายุเลยเนาะคือช่วงนั้นเนี่ยเขาฮิตผีถ้วยแก้ว
เออ อ้อ
ผีเหรียญผีปากกา
ครับ
คือเราอยู่ในยุคที่ไม่มีโซเชียลเนาะเราก็เล่นกันแบบยุคนั้นนะแต่ด้วยความโรงเรียนหญิงล้วนเราก็ไม่ได้มีความดื้อมาก แต่ก็จะมีในกลุ่มของเพื่อนที่แบบดูแก่นแก้วหน่อยอะไรเงี้ย ก็รวมตัวกันไปเล่นแต่ถามว่า
อืม
ตอนนั้นที่ที่เราไปเล่นอะเราเราไม่ได้เป็นแกนนำเนาะแต่เราแค่รู้สึกว่าเออเออเล่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็มันมีช่วงหนึ่งค่ะพี่เนตรโดดเรียนกัน แล้วก็ขึ้นไปเล่นบนตึกตึกหนึ่งที่มีอยู่สี่ชั้น แล้วตึกนั้นอ่ะ มันจะมีโซนห้องน้ำที่มืดมากเลยนะ
ครับ
แล้วข้างในเขาก็จะมีเป็นตู้ล็อกเกอร์เหมือนโรงเรียนหญิงอะค่ะ ก็จะมีที่ให้เปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเงี้ย ก็ไปนั่งกันอยู่ในนั้น แล้วก็ล็อกทุกอย่างไม่ให้ใครเข้า อยู่กันสี่คน ก็ตั้งใจกันแล้วว่า วันนี้จะเล่น
อืม
แล้วก็หนีเพื่อนไปด้วยนะ ไม่บอกใครเลย
ครับ
ไปเล่นกันอยู่สี่คน จังหวะที่เล่นเนี่ย จุดธูปหนึ่งดอก สูตรเป๊ะเลยใช่ไหมคะ
อืม
สูตรผีผีถ้วยแก้วอ่ะ จุดธูปปุ๊บเพื่อนคนหนึ่งก็พูดขึ้นมาบอกว่า ขอเชิญดวงวิญญาณที่อยู่ณที่แห่งนี้ มาแค่เข้าแก้วใบนี้ด้วยเถิด
ครับ
ก็จุดปุ๊บใส่ควันธูปลงไปในแก้วแล้วก็คว่ำลง สักพักหนึ่งแก้วก็ยังไม่ดันค่ะ ก็ยังหัวเราะคิกๆคักๆกันอยู่นะคะ ว่าไม่เห็นมีอะไรเลยประมาณเนี้ย
เออ เออ
พอสักพักหนึ่งค่ะพี่เนตรแก้วเลื่อน
เฮ้ย
จังหวะที่เลื่อนเนี่ยก็คือ ก็ค่อยๆลากไป ตอนนั้นน่ะ ถามว่าอวนตกใจไหมอวนตกใจเพราะหนึ่งอวนเป็นคนกลัวผี
ครับ
คือกลัวอยู่แล้วอ่ะ โดยนิสัยอ่ะ มันเลื่อน แต่อวนก็ยังมองหน้ามองหน้าเพื่อนแขวกๆว่าใครแกล้งอะไรอย่างเงี้ย
อา
ก็จังหวะที่ลากไป คือเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นแกนนำอ่ะนางก็พูดว่า คุณเป็นใคร เขาก็ลากไป ไปจบที่คำว่าอ่าน อ่านออกมาแล้วอ่านว่าเขือ
เขือ
เออ เขาบอกเขาชื่อเขือ
เออ ๆ
เพื่อนก็ถามว่าคุณเป็นใคร ก็ลากไปที่คำว่าทาส
ทาส
คือตอนนั้นอะอวนแค่รู้สึกว่าขนมันลุกอะมันไม่อยากเล่นแล้วอะกลัว
เฮ้ย เออ
สักพักเพื่อนคนหนึ่งก็พูดขึ้นมาบอกว่า ใครแกล้งวะไม่เล่นแล้วนะ คือไม่เล่นไม่เล่นแล้วประมาณเนี้ย
ครับ
แก้วก็ลากไปคำว่าตายพืบพืบพืบอย่างเงี้ยลากลากเร็วมากพี่เนตร
เฮ้ย
ลากเร็วจนมัน มันเหมือนในหนังอะลากพืบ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 อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วแล้วแล้วเพื่อนอีกสองคนอะก็เอามือออกเลยแล้วก็เอาแก้วปาโป้ง แล้วก็บอกว่า พูดนะคะขออนุญาตนะคะกูไม่เล่นแล้วเพื่อนก็พูดอย่างเงี้ย
เออ
กูไม่เล่นแล้วใครแกล้งวะ แล้วแล้วตัววนเองวนก็พูดว่าเราไม่ได้ทำ เพื่อนอีกคนนึงก็บอกเราไม่ได้ทำส่วนไอ้สองคนที่เอามือออกแล้วปาแก้วมันก็บอกมันก็ไม่ได้ทำคราวนี้เพื่อนก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ฉีกกระดาษเลยแล้วก็บอกว่าไม่เล่นแล้วกูไม่เอาแล้ว
อืม ครับ เออเออ
อ่ะแล้วก็พากันอะเดินหนีลงมาจากห้องประชุม ก็ไปแยกย้ายทำอย่างอื่นจนแบบลืมไปแล้วอะแต่แต่ตัวอวนเองอะอวนก็มานั่งคิดไงว่า เฮ้ยทำไมได้ทำอ่ะแล้วมันเลื่อนได้ไงอ่ะ
เออ
ก็กลัวนะแต่ด้วยความตอนนั้นอ่ะ
ครับ
อวนอ่ะเอ่อมีกิจกรรมในโรงเรียนอะเยอะซึ่งก็จะมีรุ่นพี่ที่เขาแบบ สนิทกันอย่างเงี้ยเราก็เลยไปปรึกษาเขา
อืม
เขาก็บอกว่าเฮ้ยโรงเรียนอ่ะ ศักดิ์สิทธิ์นะ ที่เนี่ยเป็นวังเก่า
ครับ
แล้วถ้าเขาบอกเขาเป็นทาสอ่ะพี่ว่าเรื่องจริงนะ แล้วเขาบอกว่าไงแล้วทำยังไงบอกว่าเพื่อนปาแก้วทิ้งเลยพี่
อืม
รุ่นพี่ก็บอกเฮ้ยมันไม่ได้นะ มันจะเกิดสิ่งไม่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไปลบหลู่เขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราได้จุดธูปอะไรกันจริงไหมบอกจุดจริงๆที่ดอกเดียวอะไรเงี้ยรุ่นพี่ก็บอกมันไม่ได้นะแต่ด้วยความว่าเพื่อนอีกสามคนนะเขาก็จะมีอีกแก๊งหนึ่ง
อืม
เราก็ได้สารจากรุ่นพี่มาที่เราเคารพอะไรเงี้ย รุ่นพี่ที่ที่ที่อวนสนิทด้วยก็จะอยู่ช่วงม.ปลายแล้ว เขาก็เลยบอกว่ามันไม่ได้นะอันเนี้ยเราก็รู้อยู่ในใจแค่ว่าเออว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า พี่เนตรพอจังหวะที่ขึ้นม.สามอ่ะ มันก็ผ่านไปเหมือนช่วงนั้นจะเป็นม.สองเทอมไปปลายจะปิดเทอมแล้ว
อืม
เพื่อนอีกสองคน โดนจับ
หือ
จับได้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องแบบผิดกฎระเบียบในโรงเรียนอ่ะ
เออ
สรุป โดนใบไล่ออก
โอ้โฮ มันต้องร้ายแรงมากนะ
สองคนเลย ใช่ค่ะ
สองคนนั้นก็คือคนที่ ปาแก้ว
ที่ปาแก้ว
อ้อ
ใช่
เออ
เพื่อนเพื่อนโดนใบเชิญไล่ออก
ๆ ครับ
ไอไอเราเนี่ยก็คือตกใจว่าเอ้ยทำไมตอนขึ้นมสามแล้วเพื่อนไม่ตามมาด้วยอะไรเงี้ยเพราะเรียนห้องเดียวกัน
อืม
จนเราก็แค่เราก็ไปพูดกับเพื่อนที่เหลืออีกคนนึงนั่นแหละเนาะก็ ตอนนี้ไม่ได้คุยกันแล้ว ก็ขอสมมติเขาเป็นเป็นเอแล้วกัน เราก็บอกเอเราว่าแปลกๆนะมันจะเกี่ยวกับสิ่งที่เราไปลบหลู่ไว้หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็บอกว่าไม่เกี่ยวหรอกมึงไม่น่าใช่ก็พูดเหมือนเชิงลบหลู่อ่ะ จน มันติดกับเสาร์อาทิตย์แล้วช่วงนั้นก็จะเข้ากีฬาสี
อา
ก็เลยเหมือนไปทำกิจกรรมกันที่บ้านอวนเพราะว่าตอนนั้นอวนอยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนมาก
ครับ
อวนอวนกับเพื่อนเอเนี่ยก็คือเหมือนอาสาออกไปซื้อของกินให้เพื่อนด้วยการขี่มอเตอร์ไซค์
อืม
ตัวเอเนี่ยมันขับไม่เป็นแต่ว่ามันมาขออวนว่าเอ้ยเราลองเราลองขับหน่อยได้ไหมอวนก็บอกเออได้สิงั้นเธอลองบิดอย่างเงี้ยสรุปรถพุ่งค่ะ
ครับ เออ
ทั้งคู่อ่ะพากันอัดกำแพง
โอ้โฮ
หนูแต่ตัวตัวตัวอวนเองอ่ะคือเจ็บแค่ขานิดนึงแต่เพื่อนอวนอ่ะคือเอเนี่ยคางแตกเจ็บหนักเลยอ่ะคืออัดมอไซค์ใส่กำแพงอ่ะจากวันที่เราเพิ่งพูดเรื่องนี้กันไปนะแล้วเหมือนมาตรงกับวันเสาร์แล้วก็มาทำกิจกรรมกันที่บ้านอะไรเงี้ย
อืม ๆ
ก็คือแบบเราคิดอยู่แล้วแหละว่ามันมันต้องใช่แน่ๆเลย
ครับ
คือก็ก็คือคุยให้พ่อกับแม่ฟังพ่อกับแม่ก็บอกว่าเออเดี๋ยวถึงวันอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบไปไปทำบุญที่โรงเรียนไปแบบไปกราบขอขมาอะไรประมาณเนี้ย
เออ เออ
อ่ะจนเวลาผ่านไปก็รักษาตัวเองกันไป
ครับ
จนมามีวันหนึ่งเอ่อหนูเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลไงคะเมื่อก่อนอ่ะพอหนูจะเล่นเล่นกีฬาเสร็จเนี้ยหนูจะขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อที่ชั้นสองเพื่อเอาเสื้อพละใส่ในล็อกเกอร์
อืมๆ ครับ
แล้วน่าจะอยู่ในช่วงประมาณห้าโมงกว่าๆอาจารย์ไล่แหละ
อืม
ให้กลับก็เลยขึ้นไปเปลี่ยนจังหวะที่ลงมาเนี่ยแต่ละชั้นของและชั้นนั้นน่ะคือเป็นตึกเก่าเนาะเป็นตึกแรกของโรงเรียนที่ว่าข้างบนเป็นไม้
ครับ
แต่ละชั้นเนี่ยโรงเรียนผู้หญิงจะมีกระจกบานใหญ่มากเลยที่นี่ที่เห็นทั้งตัว
เออ
แต่ตั้งอยู่ที่บันไดทุกชั้น
ครับ
ตึกจะมีสามชั้นให้เราด้วยความผู้หญิงแหละเปลี่ยนเสื้อเสร็จก็เดินมาส่องกระจกจังหวะที่กำลังบิดซ้ายบิดขวาเพื่อนเอมาด้วยนางก็ร้องกรี๊ดแล้วก็วิ่งหนีเราลงไป
เออ
เราก็ตกใจว่าเป็นอะไร
ครับ
วิ่งตามลงไปเกิดอะไรจนอาจารย์แล้วก็พี่พันโรงอะค่ะก็ต้องวิ่งมาดูว่าเกิดอะไรเพราะว่าเด็กกลับเกือบหมดโรงเรียนแล้วอะไรเงี้ยนางก็สั่นเลยไม่ทำแล้วไม่เอาแล้วกลัวแล้วนั่งกรี๊ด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 เราก็เลยแบบยังไงก็คือจนให้ผู้ปกครองอะมารับกลับไป
อืม ครับ
จนผ่านไปหลายวันคือเพื่อนก็ไม่มาโรงเรียนเลยก็เอเขาไม่มาโรงเรียนเลยก็คือจนเขาดีขึ้นอ่ะพอกลับมาเขาก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าวันนั้นน่ะที่กำลังเห็นอวนยืนส่องกระจกอยู่อ่ะก็เลยกำลังเดินตามหลังมาเพื่อจะมาส่องแต่จังหวะที่มองมองฉลับทางขวาไปอ่ะมันจะเป็นห้องเรียนห้องนึงที่จะสามารถไปทะลุห้องสมุดได้
อืม ครับ อ๋อ
นางเห็นกรมขุน
โอ้โฮ
นั่งใส่ชุดราชปะแตน
ครับ
อยู่หลังห้อง
โอ้
แล้วเอามือชี้หน้า
โอ้โฮ
ชี้หน้าแบบ
ขนลุกว่ะ
เออพี่เมธ
เออ ๆ
ชี้หน้าเหมือนแบบให้หยุดอ่ะไม่รู้ว่าคือเพื่อนกำลังจะอะไรอยู่เนี่ยแหละแล้วคือนางก็กรีดแล้วก็ลงมาเลยนางก็บอกว่านางไม่เอาแล้วนางกลัวแล้ว เบสพอไปไปมาๆใช่ไหมคะกลายเป็นเรื่องที่พวกหนูเจอมันดัง และตอนนั้นเนี่ยก็เรียกว่าอยู่มสามแล้วเราก็เริ่มแสบแล้วเงี้ยเสร็จแล้วเราก็มีรุ่นน้องที่สนิทสนิทกันเนี่ยมสองมหนึ่งเรื่องมันดังมันก็พูดปากต่อปาก นั่นนี่นี่นั่นจนมันมีช่วงนึงเป็นช่วงปิดเทอมแล้วมีน้องๆมสองเนี่ยที่เป็นแก๊งแสบๆเหมือนกันเนี่ย มาโรงเรียนเพื่อมาทำกิจกรรมทำไปทำมาอยู่ดี เฮ้ยรุ่นพี่เจอว่ะอยากลอง คราวเนี้ย แสบกว่าพวกหนูค่ะพี่นี่ไปนั่งตรงกลางที่ว่าหนูบอกว่าเราไม่เหยียบกันอะ
ครับ
หน้า รูปพระบรมฉายาลักษณ์เลยอะตรงนั้นอะ
อืม
ก็คือนั่งตรงนั้นเลยแล้วคือพี่เราพี่พันโลงอะเขาก็ไม่ได้มาดูอะไรหรอกเห็นว่ามาทำกิจกรรมในโรงเรียนเขาก็ปล่อยเข้ามาไม่ได้มีอะไร
อืม
แต่เสร็จไม่ยอมทำกันไปนั่งตั้งวงเล่นผีถ้วยแก้วต่อหน้าเลย
เออ
ก็น้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น้องเล่าเนาะ
ครับ
น้องบอกว่ากำลังเล่นอยู่คือแก้วกำลังเลื่อนแหละสักพักน้องคนนึงก็นั่งตาค้างแล้วก็มองเฉียงออกไปทางซ้ายมือแล้วก็ค้างเลยแล้วก็นั่งสั่นน้ำตาไหลเอง
อืม
สักพักเพื่อนก็เลยหันไปสรุป กรี๊ดแล้วก็วงแตก สุดท้ายที่เรื่องมาแดงเพราะว่ามันดังไปจนถึงอาจารย์ สุดท้ายที่ได้ข่าวก็คือน้องๆจะต้องนำของมาไหว้เพื่อขอขมา
ครับ
และน้องก็เล่าให้ฟังว่าจังหวะที่แก้วกำลังเดินอ่ะแล้วเหมือนเงยหน้าจากแก้วเพราะว่าจะมาดูว่าเฮ้ยใครดันวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เห็นท่านกรมขุนท่านเดิมนี่แหละมายืนอยู่ตรงมุมซ้ายอ่ะแล้วก็เอามือชี้หน้า
ครับ อืม
แล้วก็ แล้วก็เหมือนพูดพูดคำสบถออกมา
ครับ
ประมาณนั้นนะคะ
เออ
แล้วก็คือวงแตกเลย ก็เรียกได้ว่า ทางรุ่นพี่และรุ่นน้องเจอท่านคนเดียวกัน
อ๋อ
แล้วมันก็มีเรื่องเล่าที่ว่าเราเคยแบบโดดเรียนอะไรอย่างเงี้ยพี่เนตรแอบไปอยู่ตามห้องที่เขาไม่มีเรียนแต่วันนั้นน่ะ
ครับ
วันนั้นน่ะคือผี กลุ่มกลุ่มอวนเนี่ยโดดเรียนขึ้นมาประมาณหกเจ็ดคนเนี่ยแหละ
ครับ
ก็ไปนั่งงุ้งงิ้งเขียนวาดรูปอะไรกันแต่ไม่ยอมไปเข้าเรียนไงคะเป็นตึกวิทยาศาสตร์ซึ่งความวิทยาศาสตร์มันมีความน่ากลัวอยู่แหละ
อืม ครับ
และจังหวะตึกวิทย์เนี่ยมันจะทะลุไปก็เป็นห้องนาฏศิลป์ ซึ่งปกติแล้วพวกหนูจะไม่ค่อยผ่านกันหรอกเพราะว่าเรากลัว
เออ
มันมีรูปอะไรหลายอย่างเนาะหุ่นโขนหรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ย มันจะมีความขลังอะแต่วันนั้นอะไม่รู้อะไรแหละไปจะอยู่ห้องนั้นกันจังหวะที่มันเงียบเนี่ยอยู่ดีๆเราก็พูดกันว่าเฮ้ยถ้ามีอาจารย์มาเคาะประตูจะทำยังไงดีวะ ก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราก็เงียบๆไปเขาไม่รู้หรอกว่ามีใครอยู่ในห้อง
เออ
ก็พูดกันประมาณนี้ค่ะสักพักเสียงทุกคนมันเงียบเองอัตโนมัติใช่ไหมคะ
ครับ อืม
เงียบเหมือนไม่มีใครคุยกันอะ สักพักได้ยินเสียง คือ คือ ก็นั่งฟัง หันไปมองหน้าเพื่อนว่าได้ยินไหม คือ คือเสียงมันเหมือนโซ่อะ
ครับ
พี่เนตร
เออ
โซ่ที่มันเหมือนอยู่ที่ขาแล้วก็คือลากไป
อ๋อ อ๋อ
ตามพื้นอะ แล้วจังหวะเสียงมันก็เลี้ยวไปเลี้ยวไป จนเหมือนเสียงอะหายไปทาง ห้องนาฏศิลป์
ครับ
สักพักหนึ่งเสียงดนตรีไทยตึ้ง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 
โอ้โฮ
โอ้โหเท่านั้นแหละก็คือกรี๊ดแล้วก็วิ่งหนีกันลงมาเลยอันนั้นก็เป็นการโดดเรียนที่เจอดีอีกหนึ่งครั้งหนูก็ไม่แน่ใจว่าท่านอาจจะมาเตือนหรือว่ามายังไงเนาะ
อ๋อ ครับ
แต่จากประวัติของโรงเรียนน่ะ ก็คือ รุ่นพี่เล่ามาหลายๆรุ่น
อืม
แล้วก็จะมีห้องที่น่ากลัวอีกห้องนึงคือห้องพยาบาล
ครับ
ที่ใครที่ไม่อยากเรียนโดดเรียนไปนอนห้องพยาบาลมักจะเจอดี
อ๋อ
บางทีก็เจอท่านกรมขุนบ้างบางทีก็เจอคนใส่ชุดไทยโบราณบ้าง
อ๋อ อ๋อ ครับ
มาสะกิดแล้วก็บอกว่าไปเรียน
อื้อฮือ
ซึ่งเรื่องเนี้ยคือคุยกันมาหลายรอบ
อ้อ ครับ
จนมามีช่วงม.ปลายเนี่ยแหละที่เราอ่ะได้คุยกับรุ่นพี่ที่ท่านที่พี่ๆเขาจบไปอ่ะเขาก็จะพูดบอกว่าเอ้ยพวกแกมันแสบนะยังไงอ่ะอย่าขึ้นไปห้องนี้ตืดตืดชั้นสองตรงนี้
อืม อืม
แกรู้ไหมห้องเนี้ยห้ามโดดเรียนเด็ดขาดเพราะว่าเมื่อก่อนคือห้องพยาบาลเก่า
ครับ
แล้วมันเรื่องจริงนะที่เขาเจอกันพวกหนูก็ไม่เชื่อ
เออ
ก็ยังจะไปนั่นนี่กันอยู่จนมีช่วงหนึ่งก็เพื่อนคนหนึ่งก็เหมือนเกือบโดนเข้าอะค่ะ อยู่ดีก็ไปนั่งโดดเรียนกันอยู่อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็โดนเข้าสิง
ครับ
สั่นแล้วก็ร้อง อยู่อย่างเงี้ยพี่เนตร
อืม เออ ๆ
คือมันเป็นเรื่องสั้นๆแต่ว่าในระยะเวลาหกปีอะก็คือสลับเจอกันมาตลอดเลย
อืม
แต่ที่ที่ที่มันฝังใจอวนน่ะก็จะเป็นเรื่องที่เล่นผีถ้วยแก้ว
ครับ
แล้วเหมือน แล้วพอมาจนถึงทุกวันนี้ที่ทำให้ให้อวนนึกถึงอะเพราะว่าเพื่อนเราทั้งสี่คนอะ เราแตกกันหมดเลยนะ
อืม
แล้วเพื่อนอีกสามคนอะก็เหมือนแบบไปไปไม่ได้ไม่ได้สวยอะ
อืม ๆ ๆ
ประมาณนั้นแล้วก็ความเป็นเพื่อนก็แบบ แตกกระจายไปหมดเลยเหมือนกันนะ
ครับ อืม
ที่เราได้เหมือนลบหลู่ไปในวันนั้นนะคะ
เออ
แต่ทุกวันนี้เวลาผ่านก็ยังรู้สึกขนลุกแล้วก็รู้สึกถึง ความศักดิ์สิทธิ์ความขลังของโรงเรียนแล้วก็
ถึงวันนั้น อืม อืม
ไม่แต่ถามว่าก็ภูมิใจนะคะที่ที่จบออกมา
ครับ
แต่ทุกครั้งที่ที่ที่วนไปก็จะเข้าไปกราบท่านตลอด
อืม
ก็เรื่องทั้งหมดก็ประมาณนี้ค่ะพี่เนตร
โอ้โฮ เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ได้ดีนะ เกี่ยวกับสถานที่นะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่ไหนก็แล้วแต่นะ เชื่อว่าทุกที่มีเจ้าที่เจ้าทาง แล้วก็ที่สำคัญยิ่งเป็น อดีตที่มีประวัติความเป็นไปเป็นมาเนี่ยอย่างยาวนานเนี่ย ยิ่งต้องแบบระมัดระวังนะครับ แล้วก็ไม่ใช่น้องอวนที่เล่าให้พี่เนตรฟังเป็นคนแรกด้วย เคยมีอยู่เรื่องหนึ่งที่เล่าลักษณะเดียวกัน
ค่ะ
แล้วทำไมก็ไม่รู้พูดถึงวงกลมวงกลมนั้นด้วย
จริงเหรอ
ใช่
โรงเรียนเดียวกันหรือเปล่า
ใช่ โรงเรียนเดียวกัน แล้วก็พูดถึงวงกลมวงกัน วงกลมนั้นด้วย อันนั้นพี่ก็ยังฟังเฉย ๆ นะ หรือว่าอาจจะเป็นรุ่นพี่หลอกรุ่นน้อง
ค่ะ
อ่า อาจจะเข้าใจได้ แต่ทีนี้พอน้องอวนมาเล่าอีกครั้งหนึ่ง ทำให้พี่เนตรคิดว่า เฮ้ย วันนั้นพี่เนตรลืมถามน้องคนนั้นไปเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้ เออ แล้วที่สำคัญเนี่ย ผีถ้วยแก้วเนี่ยคลาสสิกมาก แล้วก็เรื่องของผู้หญิงท่านหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นทาส เราลองมานึกเดาๆคร่าวๆดูว่า ไอ้การที่เราจะเราจะลากอะไรไปเนี่ย
ค่ะ
เหมือนถ้ามีคนลากนะ อ่า ผีถ้วยแก้วเนาะ ก็ลากไปคำอื่นก็ได้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
แต่ทำไมต้องมาลากคำคำว่าเขือ
ใช่
แล้วก็คำว่าทาส อันนี้มัน มันผิดปกติอย่าง
ลาก
อย่างมาก
แล้วลากลากเร็วด้วยที่นี่ลากเหมือนคนคนตั้งใจลากจริงๆแต่คือมือทุกคนน่ะแตะแบบบางๆมากเลยอ่ะ
อืม อืม แต่จริงๆอะสถานที่น่ะเขาอยากให้เราร่ำเรียน แล้วก็ปฏิบัติตัวประพฤติดี พูดง่ายๆเขาก็เลยมาเตือนถูกไหม
ใช่ค่ะ
แต่เนื่องด้วยอะไรก็แล้วแต่ที่เราในวัยนั้นน่ะ
ใช่
มันอาจจะมีความเกเร มีความซนอยู่ มันก็ทำให้ชักพาไปอาจจะโดดเรียนบ้าง หรือเกเรไปหลบตรงนั้นตรงนี้บ้าง ท่านก็คงมาเตือนแหละ เนาะ เออ แต่ที่สำคัญสถานที่แห่งนี้โรงเรียนแห่งนี้ดีนะ ดีมากๆด้วย แล้วคนที่จบจากโรงเรียนนี้มาเนี่ย ส่วนใหญ่เลย อ่า ประสบความสำเร็จในชีวิต อ่า นะ เพราะว่าได้ได้
ใช่
ได้ถูกพร่ำสอนใน ในสิ่งที่ดีเกี่ยวกับตรงนี้นะ เพราะว่าเรียกว่าเป็นโรงเรียนที่ อ่ะ ต้อง ต้องพูดตรงๆว่ามีประวัติ
โรงโรงเรียนอ่ะดีมากเลยใช่
เออ เออ เพราะว่าคนที่เรียนมาจากดั้งเดิมเลยอะ ต้นตระกูลอะไรพวกเนี้ย เขาก็ปฏิบัติดีมาตลอดถูกไหม เออ
ใช่ค่ะ
นั่นแหละ เหมือนท่านจะมาเตือนเราเนี่ย เนาะ
ใช
<chuckles> นี่เป็นป่ระสบการณ์นะของน้องอวน แล้วก็รู้สึกฟังแล้วขนลุกนะ เออ ขนลุกเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะนึกถึงตอนที่ เอ่อ ละ อ่า ไปเรียนแล้วก็ไปแอบอยู่ แล้วก็มีคนนุ่งชุดราชปะแตน แล้วก็ชี้หน้า โอ้โห อันนี้มัน
น่ากลัวมาก
มันสุดมาก เออ เออเออ
แต่ วันวันก็ยังดีใจว่าไม่ไม่ได้เป็นเราที่แบบเจอเองจังๆใช่ค่ะ
อืม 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 เออ โอเค โอเค
แต่ยัง ยังเป็นเพื่อนที่เจอ
ได้ ได้ โอเค อ่ะขอบคุณมากน้องอ้วนไม่เป็นไรฮะ
ค่ะพี่เนตรเรื่องอาจไม่ยาวมากนะคะ
ก็อุตส่าห์สละเวลาแล้วก็ยังขับรถอยู่นะตอนนี้นะ เออ
เอาค่ะ
เออ ปีใหม่นี้ขอให้น้องอวนนะ อ่า คิดหวังสิ่งใดให้สมปรารถนา แล้วก็ที่สำคัญ อาชีพที่ทำอยากจะฝากไหมเกี่ยวกับไกด์ เออ พี่เห็นน้องอวนเป็นไกด์ด้วย
ได้ได้
อ่า น้องอวนฝากหน่อย
ใช่ค่ะก็ต้องยกความดีความชอบให้โรงเรียนนะคะที่สอนเด็กออกมาได้
ครับ
<chuckles> เก่งขนาดนี้
เออ
ก็ เอ่อ น้องอวนมีสองอาชีพเนาะ ตอนนี้ก็ฝากแฟนรายการนะคะ ก็ยังมีรับหิ้วของอร่อยๆในวันว่างเนาะ
อืม อืม
อันนี้สามารถติดตามที่ Facebook น้องอวนได้นะคะ
ครับ
ชาอวนนานะคะ
อืม
C H A เว้นวรรค O U N แล้วก็เว้นวรรค N A นะคะ มีแฟนรายการพี่เนตรมาอุดหนุนหลายท่านแล้วเหมือนกันนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็วันธรรมดาถ้าช่วงนี้มีงานนะคะ ก็ตั้งแต่สถานการณ์ดีขึ้นก็เลยมีงานทัวร์เข้ามาค่ะ น้องอวนก็รับเป็นไกด์ organize อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผู้ช่วยวิทยากรให้กับหลายบริษัทอยู่ถ้ามีโอกาสได้เจอกันก็ทักทายกันได้ค่ะ
เออ อืม
หรือว่ามีโปรแกรมไหนที่เอ่ออยากไปท่องเที่ยวหรือเป็นแบบครอบครัวหรือแบบทริปหรือเป็นกรุ๊ปบริษัทเนี้ยค่ะสามารถทักมาสอบถามที่เฟซได้ค่ะ
อืม
หรือว่าเบอร์โทรน้องอ้วนก็จะมีอยู่ในเฟซอยู่ค่ะ
ได้ครับ อะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ แล้วก็ที่สำคัญ
บัสรถตู้รถอะไรต่างๆ ติดต่อได้หมดเลยค่ะ
เออ เออ อยากจะติดต่อไปหาน้องอวนนะ เออ เป็นไกด์ที่น่ารัก แล้วก็อารมณ์ดีที่สำคัญ อา ไปด้วยแล้วสนุกสนานเลยแต่ที่สำคัญไม่เจอนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เนตร
ถ้าพาไป นี่ ต้องไม่เจอสิ่งเร้นลับถูกไหม เออๆ
ก็ ก็
อาจจะมีเรื่องเล่าเรื่องเล่าผี
มีบ้างค่ะเดี๋ยวไว้อ่า
ๆให้ฟังด้วย ถูกไหม
ใช่ค่ะ มีบ้างแต่ว่าอ่ะมันอยู่ที่แล้วแต่จังหวะดวงค่ะ
<chuckles> เออ ๆ ๆ อา โอ้ แซวเล่นนะ จริง ๆ ไม่มีนะ น้องอวนก็พาไปสถานที่ที่แบบ อ่า สนุกสนาน อะไรแบบนี้แหละ เออ ติดต่อได้ แล้วก็รวมถึงใครที่อยู่แถวฝั่งธนแล้วกันนะ สมุทรสาคร ฝั่งธน
ค่ะ
อะไรเงี้ย ถ้าจะติดต่อให้น้อง
ได้ใช่
น้องก็จะโพสต์ในเฟซบุ๊กว่าวันนี้มีอาหารอะไร ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อเข้าไป
ใช่
แล้วน้องอวนก็จะวิ่งไปส่ง โอ้โฮ ขยันมาก อา อะ โอเค ขอบคุณมากน้องอวนนะ
ค่ะ
แล้วก็ขับรถปลอดภัยนะ
ขอบคุณพี่เนตร
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ